เอาโอเคครับ บทนี้ Logarithm นะครับ เอามาดูสูตรล็อกนะให้พวกเราจดท้ายเล่มจดเสร็จหรือยัง โอเคครับเอามาดู ล็อกสามัญก็คือล็อกที่มีฐานเป็น
สิบ
แต่เราไม่เขียนสิบถูกไหม
ใช่ครับ
ให้ละไว้ในฐานที่
เข้าใจ
โอเคต่อไปครับล็อกธรรมชาติ เรียกว่าล็อกฐาน e นะ e ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียน
สอง
สองจุด
เจ็ดเอ้ยสองจุดเจ็ด
โอเคตามนั้นแหละนะค่า e มันก็จะเหมือนกับค่าพายที่ใช้ในวงกลมประมาณนี้เป็นค่าคงตัวนะครับ ล็อกธรรมชาติเดี๋ยวถ้าเราได้เรียนขั้นสูงขึ้นไปสมมุติเรียนมหาวิทยาลัย จะถูกนำไปใช้ในพวกวิศวกรรมศาสตร์พวกนี้นะการประยุกต์ขั้นสูงของคณิตเรียกว่าล็อกธรรมชาตินะครับอ้าวต่อมา ล็อกหนึ่งให้อะไรครับ ล็อกหนึ่งได้ศูนย์ล็อก a ฐาน a ได้หนึ่งจำใส่ตับไว้นะจำไว้ดีๆโอเคนะครับเอาต่อไปสูตรข้อที่ห้า ถ้าล็อกบวกกันมันเท่ากับล็อกมันทำอะไรกันคูณกันครับอย่างเช่นล็อก x บวกล็อก y เท่ากับล็อก x y โอเค ล็อกบวกกันคือล็อกคูณกันต่อมา ถ้าล็อกมันลบกันมันจะเป็นล็อกอะไรกันครับ เช่นล็อก x ลบล็อก y จะได้ล็อก x ส่วน
y
โอเคอย่างนี้นะ ต่อมา ถ้ามันล็อกยกกำลัง ดันอ่าดันเลขยกกำลังมาไว้ข้างหน้า เช่นล็อก x ยกกำลัง b ดัน b มาไว้ข้างหน้า โอเคไหม ต่อมา ถ้าฐานยกกำลัง เช่นล็อก x ฐาน a ยกกำลัง b เอา b มาไว้ข้างหน้าก็เหมือนกัน แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปหนึ่งส่วน b โอเคหาร b ครับหาร b
อ๋อมันมัน
โอเค เอาต่อไป
ยูทูบหรือเปล่าอาจารย์
ข้อเก้า
ยูทูบค่ะยูทูบค่ะ
เราอยากเปลี่ยน y เราอยากเปลี่ยนฐาน y ให้อยู่หลังล็อกบ้างนะครับล็อก x ฐาน y ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนล็อก y ฐาน x สลับฐานได้นะสลับฐานได้ เหมือนกับเลขยกกำลังนักเรียน ถ้ากำลังมันติดลบเอาลงไปข้างล่างมันจะเป็น บวกเอออย่างนี้นะ ต่อไปสูตรข้อที่สิบครับ ทีนี้เราอยากให้ทั้ง x ทั้ง y เนี่ย เป็นอยู่หลังล็อก พยายามหา a เข้ามานะครับ หา a เข้ามา a ตัวนี้เป็นเลขอะไรก็ได้ ล็อก x ฐาน y มันจะมีค่าเท่ากับล็อก x ฐาน a ส่วนด้วยล็อก y ฐาน a อย่างนี้นะ ต่อไปสูตรข้อ สิบเอ็ด ครับจำไว้เลยสำคัญสำคัญใช้บ่อยออกข้อสอบเยอะ นะ ตัวยกกำลังติดอะไรครับ ติด log
ล้อครับ
เลขชี้กำลังเป็น log a ยกกำลัง log x ฐาน a ตัดตัวนี้ทิ้งนะครับ ตอบอะไรเลย
เอ็
ตอบ x เช่น
ก
ห้า ยกกำลัง log สามฐาน ห้า ตอบอะไรครับ
ห้า
ห้า
ตอบ สาม เอาไงนะ
ไม่ขำๆอาจารย์ขำๆยอม
อาจารย์ อาจารย์เสียงเขา
ค่ะ
อ้าวห้ายกกำลัง log สามฐาน ห้า ตัดอะไรทิ้ง
สามห้าล็อกห้า
อ่าตัดตัวนี้